จอม ลืมใช่ไหม
เพราะอะไร ถึงเป็นจอมล่ะครับที่ ถูกเลือกให้มาเป็นทนายหน้าหอของคุณใหญ่อะ ทำไม ถึงไม่ใช่ บ่าวในเรือนคนอื่นหรอครับ
จอมไปได้ยินคำใครเขาเล่ากัน ให้เก็บมาคิดมากหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าเลยครับ ผมแค่อยากถามเฉยๆนะครับ
ทนายหน้าหอ ก็เหมือนคนสนิทนะจอม เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนจัดการทุกอย่างของฉัน ก็ต้องเป็นคนที่ฉันไว้ใจได้ แล้วก็ ชะตาต้องกันประมาณหนึ่ง แต่ แต่ก็ต้องเป็นคนที่มีความสามารถนะ คนที่อ่านออกเขียนได้แล้วก็ทำเอกสารได้ด้วย
แล้วแบบนี้ คนอื่นล่ะครับ คนที่อยากเป็นเหมือนผม แปลว่าเขาก็ไม่มีโอกาสอย่างนั้นเหรอ
มันอาจจะฟังดูไม่ดีนักหรอกนะจอม แต่ท้ายที่สุดแล้ว การเลือกของฉันก็ไม่ใช่ที่สิ้นสุด หากแต่เป็นการเลือกของคุณพ่อท่านต่างหาก เป็นอย่างไรบ้างล่ะพ่อจอม พอจะทำได้ไหม
โอเคแล้วครับ ตอนนี้ผมชินกับ เครื่องแล้วครับผม แล้วก็พิมพ์ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เหลือก็แค่เรื่องการจัดโครงหน้าของเอกสารที่ตัวผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันถูกต้องหรือยัง
ฉันขอดูหน่อยนะ อืม จริงด้วย พ่อจอมดูพิมพ์คล่องแคล่วแล้วก็ถูกต้องทั้งหมดแล้ว แต่เรื่องการจัดย่อหน้า ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรน่ะ
ผมก็ว่าอยู่แล้วล่ะครับ
พ่อจอม ช่วยใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้หน่อยสิ
อ๋อ ครับ อุ้ย คุณใหญ่ จะทำอะไรเหรอครับ
ฉันก็มาช่วยพ่อจอมดูนะสิ
อ๋อ ขอบคุณครับ
หากพ่อจอม ต้องการจะเริ่มพิมพ์ หรือว่าอยากจะขึ้นบทใหม่ ก็ให้กดที่ตรงนี้ เพื่อย่อหน้า
ตรงนี้ อ่าปุ่มย่อหน้านี่เอง ก็ว่าอยู่
จอม ลืมใช่ไหม พ่อจอม ใจลอยจนเอกสารเละไปหมดแล้ว
ขอโทษครับ